สวัสดีครับผมอาจารย์เทียนชัย ชามะสนนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแรงเสียดทานนะฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดเราวางวัตถุนะฮะ วัตถุจะมี mg นะฮะ น้ำหนักกดลงไป นะฮะ แต่พื้นเนี่ยจะออกแรงต้านนะฮะ ไม่ให้วัตถุเนี่ยจมลงไปในพื้น เพราะฉะนั้นวัตถุ พื้นจะออกแรง N นะฮะเขาเรียกว่าแรงปฏิกิริยาตั้งฉากนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยวัตถุอยู่ในสมดุลนะฮะ แรงขึ้นกับแรงลงเนี่ยต้องเท่ากัน นะฮะ หมายถึงว่าแรง N กับ mg ต้องเท่ากัน นะฮะ ถ้า mg มากกว่า N ขึ้นมาเนี่ย นะฮะ เกิดปัญหานะฮะ แสดงว่าพื้นเนี่ย วัตถุจะจมลงไปในพื้นนะฮะ เพราะฉะนั้นมันสมดุลแสดง N กับ mg เท่ากัน เพราะฉะนั้นวัตถุจะไม่จมลงไปในพื้นนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเราออกแรง F เนี่ย แรงเสียดทานเนี่ยก็ออกต้าน ตรงนี้นะฮะ แล้วแรงเสียดทานเราจะคิดยังไงนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ เราต้องดูนะฮะ ก็คือ ขั้นแรกเนี่ย เวลาเราจะคิดแรงเสียดทานเนี่ย เราจะต้องคิด นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ย เวลาเราคิดแรงเสียดทานเนี่ย เราต้อง คิดแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะฮะ หรือ Fs max โดยปกติแล้วโจทย์จะบอกอะไรเรามานะฮะ โจทย์ปกติจะบอก mu s max แล้วก็ mu k มานะฮะ mu s max คืออะไร mu s max ก็คือ นะฮะ สัมประสิทธิ์ นะฮะของแรงเสียดทานสถิตสูงสุด mu k คือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์ นะฮะ เพราะฉะนั้น Fs max คิดยังไง Fs max คือแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะฮะ เอา mu s max คูณ n นะฮะ n ก็ซึ่งจะเท่ากับ mg นะฮะ ในกรณีที่เราออกแรงดึงตรงๆเนี่ย นะฮะ เราได้ Fs max เนี่ย Fs max ตัวนี้เป็นตัวบอกลิมิตเรานะฮะ คือพูดง่ายๆ ถ้าเราออกแรงเนี่ย นะฮะ ไม่มากกว่า Fs max วัตถุก็จะไม่เคลื่อน นะฮะ ถ้าเราออกแรงเนี่ยไม่มากกว่า Fs max เนี่ย วัตถุก็จะไม่เคลื่อน นะฮะ เพราะฉะนั้น ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นสมมุติเราออกแรง F นะฮะ ซึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับ Fs max ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราออกแรงน้อยกว่าหรือเท่ากับ Fs max เนี่ย เราจะได้ว่าเราออกแรงฉุดเท่าไหร่ก็ตาม แรงเสียดทานก็เท่านั้น ถ้าสมมติผมคิดได้ Fs max เป็น 50 เพราะผมออกแรงฉุด 30 นิวตัน นะฮะ แรงเสียดทานก็ต้อง 30 นิวตัน นะฮะ หรือผมคิด Fs max ได้ 50 นิวตัน ผมออกแรงดึง 50 แรงเสียดทานก็ต้อง 50 นะฮะ เพราะวัตถุอยู่นิ่ง นะฮะ คือถ้าเกิดเราออกแรงไม่ชนะ แรงเสียดทานสูงสุดเนี่ยวัตถุก็จะอยู่นิ่ง จะไม่ขยับ แต่ถ้าสมมุติว่า Fs max เป็น 50 ผมออกแรงไป 60 นะฮะ มันชนะ ตอนนี้วัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่ ไม่ใช่จะเริ่มแล้วนะ จะเคลื่อนที่ไปแล้ว นะฮะ และแรงเสียดทานที่คิดก็คือ Fk นะฮะ เท่ากับ mu k คูณ n นะฮะ ก็จะได้ค่า mu k นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะฮะ เราจะต้องเช็คเงื่อนไขก่อนว่า Fs max เราเป็นเท่าไหร่ นะฮะ เพราะฉะนั้น Fs max คือเป็น ลิมิตที่บอกว่าถ้าเราออกแรง น้อยกว่าหรือเท่ากับแรงนี้เนี่ย แรงฉุด หรือว่าแรงที่เราออกกับแรงเสียดทานจะมีค่าเท่ากัน นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราออกแรงมากกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดเนี่ย นะฮะ วัตถุจะเคลื่อนและแรงเสียดทานที่ กระทำต่อ วัตถุเนี่ยจะเท่ากับ FK ไม่ว่าสมมุติว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดเป็น 50 นะฮะ คุณออกแรงไป 60 สมมติ FK 30 นิวตัน คุณออกไป 70 FK ก็ต้องเป็น 30 นิวตันเหมือนเดิมนะฮะ นี่คือคอนเซปต์ของแรงเสียดทาน